อะไร
แพ็คไอเนี่ยแพ็คยาว
อยากรู้เรื่องอะไร
ฮะ
อยากรู้เรื่องอะไร
อยากรู้เรื่องซักผ้าที่มันเหม็นอับแล้วอะทำไง
ผ้าเมื่อเช้าที่เธอใส่ตากผ้าตากฝนมาใช่ไหม
ใช่ ทำไม
ไปซักเองด้วยนะ
เอาเกี่ยวอะไรกับกูอะ
อ้าว
ทำไงเอาทำไงทำไงก็บอกมาบอกดิ
มันเหม็นอับอ่ะ
ถ้าจะให้ไปซักก็บอกมาดิแม่ไม่ใช่มาบอกว่าไปซักแล้วเกิดไม่ถูกใจเหม็นอับอีกกูซวย ทำไง
ซักผ้าเหม็นอับนะที่ผ้าเหม็นมากๆนะให้ให้ซักใส่น้ำเยอะๆเอาเฉพาะผ้าที่ตัวที่มันเหม็นอับอะซักในเครื่องนะ
เออ
เครื่องซักผ้ามีทุกคนแหละ เอาเฉพาะตัวที่มันเหม็น
ซักในกะละมังได้ไหมข้างนอกถ้ามันตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่ต้องเปลืองน้ำ
ซักในกะละมังก็ได้แต่ต้องปั่นแห้งปั่นหมาดปั่นหมาด
อ๋อก็คือซักให้เสร็จสิ้นเลยปั่นหมาด
อย่าเพิ่งใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มฟังก่อนดิ
ก็คือ
อย่าอย่าเพิ่งใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ให้เอาไปตากให้แห้ง ตากต้องแดดนะไม่ใช่ตากในร่มนะตากในร่มเหม็นกว่าเดิม
อ๋อถ้ากรณีผ้าเหม็นอับใช่ไหมคือเราซัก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 น้ำซักซักผงซักผ้าเนี่ยอย่างเดียว
ไม่ใช่ผงซักผ้าผ้าสิถ้าผงซักผ้าจะยิ่ง
อ๋อก็รู้ไอ้น้ำยาซักผ้านี่แหละ
ถ้าผงซักผ้านะคะมันจะทำให้ผ้าเหม็นมากขึ้นให้ใช้น้ำยาซักผ้านะคะน้ำยาซักผ้าที่ดีก็คือน้ำยาซักผ้าไอริลี่ค่ะ
เหรอโอ้โอเคนะ
ซักตากแดดนะคะไม่ใช่ตากในร่มนะ
เออ เออตากแดดก่อน
ปั่นหมาดแล้วไปตากตากในแดด
ก็บิดก็บิดเนี่ยมันตัวเดียวอ่ะ
แล้วก็เอาอ่าแล้วก็มาซักอีกรอบนึงซักพอมันแห้งเสร็จมาซักอ่าอีกรอบนึงแล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมันจะลดการเหม็นได้เลย
อ๋อก็คือมา มา พอมันแห้งเสร็จแล้วก็มาซักปกติ โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวกูจะไปปฏิบัติตามตอนนี้แหละขอบคุณครับ
อ่าไปทำค่ะไปทำ